การสำหรับพระเอกนางเอกเข้านะครับก็ ผู้ไปเน่ผู้อยู่เน่
แมนครับ
ครับผู้อยู่นี่ก็ถือว่าก็ไม่ใช่น้อยคนมีคุณภาพ
ใช่ครับ
แต่เราก็จะดันเต็มที่แล้วคนมาใหม่ก็มีพี่น้องก็รอเบิ่งว่า อันสิมีผู้ใดเข้ามาใหม่เสริมทัพ
แมนครับ
ก็รอติดตามกับมีแน่แล้วครับ สมัครก็มา ก็ต้องดูก่อนว่าผลงาน เป็นจังไหน
แมนครับ
คุณภาพคนเป็นจังไหน ครับเฮาก็ต้องเบิ่งตามนั้น ขันยังบอกแข็งแกร่งกะเป็นตัวประกอบเป็นตัวอย่างไปครับ
แมนครับ
ก็พ่อวีก็ต้องมองเบิ่งว่า คนไหนที่พร้อมที่จะ เอื้อนว่าประคับประคองวงได้
ใช่ครับ
แล้วคนไหนที่ไม่มีความสามารถที่จะไปอยู่จุด ที่เราหยิบขึ้นมา1 2 3 4จุดที่เราหยิบขึ้นมา คนไหนที่ขึ้นไปไม่ถึงเราก็ยังไม่ให้ขึ้น คนไหนที่ อยู่จุดนี้ได้เราถึงจะให้อยู่ นะครับ อย่างเช่นลำบ่ได้เนี่ยร้องเพลงได้เนี่ยเขาก็ขายเพลง
ครับ
ในช่วงลำแล้วก็เราก็ให้คนที่ขายเรื่องลำได้ อันนี้คือ ของนโยบายของศิลปินภูไทยบ่แม่นว่าบ่ได้ปานใดกเสียบังคับกันขึ้น
แมนครับ แมนครับ
ครับอันนั้นบ่ได้ต้องติวเข้มครับ
ดูความสามารถด้วยว่าด้านไหน
มีความสามารถ ครับเพราะว่าเขาต้องมองเห็นนั่นทางเจ้าภาพลำนอ
นะครับ แมนครับ
นี่ผู้ที่ก็สมัครมานี่ ผม โอ จะมาเป็นพระเอกหมอลำ
อืม
สมัครทางไหนครับ
ที่
อันนี้ก็ฝากไปน้ำว่า การที่จะเป็นหมอลำนี่ บางคนนี่
ครับ
บ่เคยไปขึ้นวงไหนบ่เคยมีประสบการณ์
ประสบการณ์ครับ
เอื้นว่าบ่เคยเมียน เวทีจับจักเตียแต่ว่าร้องอยู่น้ำบ้าน
แมน
บางเทื่อร้องแล้วก็เจ้าของก็ว่ามวนแต่ เราต้องเอาคุณภาพจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
พ่อคู่แม่คู่ก็ต้องมาฟังน้ำกันว่า เสียง ได้บ่
โอเค แมนครับ
ครับ เสียงหนึ่งละมาก่อนละเสียง
ใช่ครับ
การแสดงเราสอนออกไปได้ การ ลำบ่เป็นถ้าแก้วเสียงดีเท่ากับติวได้
แมน
แต่ถ้าแก้วเสียงไม่ดีนี่ มันจะยาก
ครับ
เด้อบอกลูกเต้า แก้วเสียงไม่ดีแต่ เอื้นว่า อยากเป็น
ครับ
มีแต่พรแสวง
ครับ
อันนี้ได้บ่ถามผมอีว่าได้
ครับ
อยู่นี่คนลองบ่เปลี่ยน เอาตรงๆว่า ลูกสาว
ครับ
อ่อนชวลี
ครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นหางเคียง
ครับ
เสียงก็ได้เลย ตอนนี้ร้องอยู่อีสานลำเพลิน
ครับ
ก็ดีใจลูกสาวไปหาอยู่หากินได้ มีพลังเสียงร้องเพลงเป็น มาอยู่น้ำพอวีโลล่องลงมาให้ ล่องบ่จบ ล่องคู่กันสองคน ล่องบ่จบลงเนื้อลงมาให้พอแล้วมากอดเอาพอว่าอีหลา ฝึกนะลูกเด้อคอยเป็นคอยไป ให้โอกาสสมัยนั้นคือเสียงไหลไก่ร้อง
ครับ
เอาไปเอามาร้องดูเขา เป็นนักร้องได้เลย
ครับ
หากินได้เลยค่ะอ่อนเจ้าลี่คนนี้คนหนึ่งแล้วก็บ่มีเพี้ยนแล้วร้องได้ดีมากตอนนี้ก็
แม่นครับ สมประสบการณ์เรื่อย
นี่เอิ่นว่าเขาเอิ่นว่าคนแสวง
ๆแม่นครับ
แต่ว่าบางคนนี่บ่แสวงเอ้ยขึ้นมานี่ เสียงขาดปดแก้วเสียงหลาย แต่ขี้ข้านก็บ่ได้ได้บ่
แม่นครับ
ข้านก็บ่ได้ ยังดีขี้ข้านก็บ่ได้อยากเป็นอยู่แต่ว่าข้านป้อมข้านล้ำข้านฝึกก็บ่ได้
แม่น
อันนี้คือฝากคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นหมอลำ
แม่น
อย่างเช่นพ่อเนี่ย เกินมา เป็นพ่อคู่
ครับ
สอนได้
ครับ
สอนมาหลายรุ่นแล้วอาจจะสอนหน่อยสอนหลายสอนทั้งการนั่งการกินการนอนการเข้าสังคม สอนวัตถุยางเสื้อมาได้สอนบรรทุกคน
ครับ
ที่ย่างก้าวเข้ามาในชีวิตพอ สอนหน่อยสอนหลายมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลนั้น
ครับ
มีคุณภาพซ้ำใด
แม่นครับ
ครับ
อยู่ที่ว่า
บางคนสอนแล้วก็บ่เอาความ
แม่นครับอยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคนด้วย
มันก็อยู่น้ำกันบ่ได้ แม่น
แม่นครับผู้ใดตั้งใจเอาก็เฮ็ดเอาก็ได้
ก็ได้ตั้งใจก็ได้
แม่นครับ
ก็ได้มีความพยายามก็ได้เป็นหมอลำ
แม่น
หนึ่ง เขาเป็นผู้เพราะอย่างเพราะว่า คำว่าศิลปินภูไทยคำว่าวีระพงษ์วงศ์ศิลป์หนึ่งละเวที เรามีให้คุณ
ครับ
สองไฟแสงสีเครื่องเสียงเรามีให้คุณ
แม่นครับ
เวทีไฟแสงสีเครื่องเสียง
แม่น
อันนี้ถือว่าเป็นครูแล้วนะ
ครับ
เพราะคุณขึ้นไปจับไมค์ร้อง แล้วก็ เวทีไฟแสงสี มีไว้ให้ อันนี้ถือว่าครูเลย
แม่นครับ แม่นครับเป็นครูเป็น
เป็นครูและครูผู้คุณและ
แม่นครับ
คุณได้มาอยู่นี่ถือว่า มองนี่เป็นหมองสอนคุณว่าการที่คุณมาเรียนรู้ บางทีอาจจะไม่เคยรำ
แม่น
บางทีอาจจะไม่เคยร้องเพลงไม่เคยแสดงอะไรเลยพอขึ้นมาเต้นแล้ว แสดงว่าคุณเต้นเป็นแสดงว่าคุณเก่งขึ้น
ใช่ครับ
ปีนึงคุณเก่งขึ้นร้องเพลงเนี่ยมาที่แรกเสียงไหลพอจบปีปุ๊บเสียงไม่ไหลเลยแน่น
แม่น
ตอนนี้ก็ถือว่าเวทีพ่อเป็นครูละ
เป็นครูนะครับสร้างสม
แล้วพ่อก็คอยสอนว่าตักเตือนว่าเอื้อนจังสั้นไปจังซี่ดีจังสั้นจังสั้นแล้วเวลาจังสั้นจังซี่
แม่นครับ มองได้ผิดมองได้ถูกซอยกัน
นี่ถือว่าบ้านหลังนี้พ่อวีเป็นคนนี้เป็นครูที่คนที่เข้ามาอยู่ในบ้านพักศิลปินภูไทยบ่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามสร้างเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ก็เฮาก็สอนต่อๆไปเอิดเหมือนเราคือโรงเรียน หน้าที่นี่คืออย่าง บ้านนี้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบแล้วเข้ามาศิลปินภูไทยแต่ก่อนคนที่ให้สายาได้ทำ
ครับ
คนให้สายาว่าโอ้ยศิลปินภูไทยนี่เปรียบเสมือนเราคือโรงเรียนเนาะ
ครับ
สร้างศิลปินดังหลายไปอยู่นั่นอยู่นี่ออกจากนีเบิร์ด
ใช่ครับ
เสียงก็จะตีมาเลย
ครับ
อันออกจากนี้เบิดเด้ผู้ใดกระไรเด้
แม่นครับ
ออกจากมูนีปั๊บ แมนออกจากมูนี แต่ว่า เรียกว่ามาเรียนหมอลำ